สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักของคนโสดธาตุลมประจำปักหลังกุมภาพันธ์ 2567 หรือว่าวันที่ 16 ถึง 29 นะคะ 16 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะคะ โดยที่แน่นอนคลิปเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปถ้าคลิปนี้มัน เผยแพร่ไปแล้ว 3 เดือน 6 เดือนปีนึงนะคะ เห็นหัวข้อเฮ้ยอยากจะกดเข้ามาดู เป็นไปได้ว่าพลังงานเราไปเชื่อมโยงถึงกัน ก็คลิปนี้ก็เป็นของคุณด้วยเช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันสักหน่อยนะว่าคนโสดปักหลังกุมภา67 จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกๆคนเลยนะคะ ที่เคยโอนเงินมาผ่านเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ ยังคงสนับสนุนกันมาได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าเงินก้อนนี้มีประโยชน์อย่างมากนะคะ กับลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาร่วม 9 ปีแล้วนะคะ น้องต้องรักษาต่อเนื่อง รักษายาวนานมาตลอดเลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มีประโยชน์กับน้องจริงๆ ใครอยากรู้จักน้องนะคะ อยากเห็นน้องนะคะ กดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนของช่อง กดเข้าไปที่โปรไฟล์ออมใช่ไหม แล้วพอไปถึงหน้าช่องนะคะ มันก็จะมีแถบแบบวิดีโอ playlist เกี่ยวกับอะไรเงี้ย ก็เลื่อนตามขวางชุมชนมันจะอยู่ในสุดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยว่าเอ้ยน้องเป็นยังไงหรออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เงินก้อนนี้ก็ยังมีประโยชน์กับการทำบุญทำทานบ้าง บางครั้งออมก็ทำบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลัคกี้เยอะจริงๆนะคะ ออมก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำบุญในช่วงนี้ แต่ว่าก็จะอยู่ในชุมชน ออมจะไปโพสต์ไว้ลองเลื่อนๆดูได้นะคะ แล้วอันที่จริงเงินก้อนนี้มันก็สามารถที่จะตกถึงท้องถึงไส้ถึงพุงออมได้นะ ถ้ามันมากพอนะ <laughs> ว่าออมจะตัดให้น้องลักกี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดดูทรงจะเหลือค่อยทำบุญบ้าง แล้วถ้าเกิดเฮ้ยมันเหลือจริงๆก็จะได้ถึงปากถึงท้องแม่มันนะ แต่ตอนนี้เอาลูกมันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนที่สนับสนุนช่องกันเข้ามา ใครอยากให้ถึงปากถึงท้องออมนะคะก็รบกวนช่วยกันสนับสนุนช่องกันเยอะๆเลยนะคะ และช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้กันทุกๆช่องทาง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ แล้วก็แชร์หรือคอมเมนต์ใดๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกว่าสนับสนุนช่องนี้รักช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย มากๆเลยที่รักกันนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวยังสามารถสอบถามเข้ามาได้แอดไลน์ถามมาได้เลยรายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วค่ะนะคะ อ่ะ ในวันที่ง่วงๆก็จะแบบว่าลิ้นพันกันจะพูดจาเบลอๆหน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ นะมีปัญหาเรื่องการพักผ่อนนอนหลับพอสมควร <laughs> อ่ะคนโสดธาตุลมนะคะ ก่อนอื่นนะออมขอดูก่อนเลยว่า ตอนนี้เป็นยังไงจ๊ะ คนโสดธาตุลมปัจจุบันเป็นยังไงคะตอนนี้คุณ สถานการณ์ อุ๊ยเหมือนถูกใจใครอะไรยังไงเนี่ยมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ บางคนเนี่ยอยู่ในระหว่างการ เขาเรียกว่าหาความรู้หลายๆอย่างหรือว่าอยู่ในระหว่างการดีลนะคะกับบางสิ่งบางอย่างเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะหรือเป็น สิ่งที่คาดหวังเกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆก็ได้นะ บางคนก็จะอยู่ในระหว่างการหาอะไรทำหลายๆอย่างเช่นการหาสิ่งที่รักที่ชอบแล้วจะได้แบบมุ่งมั่นทำให้มันเต็มที่แบบแต่ว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ฉันชอบฉันรักด้วยนะอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นไปได้นะคะว่าคนโสดธาตุลมอาจจะมีใครบางคนที่ถูกใจ แบบว่าป้วนเปี้ยนวนเวียนกันเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ดูทรงอาจจะกำลังรอนะคะรอว่า มันจะได้มา ประสบความสำเร็จกันไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสถานการณ์มันก็อาจจะดูนิ่งๆสักหน่อยไง นะคะแต่ก็อาจจะไปเจอใครบางคนที่ชอบที่ถูกใจอันนี้คือถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องชีวิตทั่วไปนะ อาจจะเจอคนที่ถูกใจแล้วก็อยากจะให้มันประสบความสำเร็จได้อะแต่ว่ามันยังนิ่งๆไปสักนิดนึงไงหรือเงียบกันไปก็ได้นะ นะคะไปกันอย่างช้าๆไปกันแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวก็เหมือนจะหยุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างนี้ปักหลังกุมภา67จะเป็นยังไงคนโสดธาตุลมปักหลังกุมภา67ปักหลังกุมภา67มีไพ่ชาวธนูชาวเมถุน ชาวกุม ปักหลังกุมภา67ออมว่าเหมือนกับจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะ จากไพ่นะ อารมณ์มันเหมือนกับ มันจะมี สถานการณ์อะไรเข้ามาเพิ่ม คือเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าสถานการณ์เดิมๆอาจจะรู้แล้วว่า friend zone อาจจะรู้แล้วว่า มันคงเป็นได้แค่เพื่อนกันแหละมั้ง มันก็เลยทำให้อาจจะมีการเปิดทางเลือกก็ได้ไง นะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ จะเปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกหรือเปล่า มันอาจจะมีความไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนไหมหรือว่ามันเป็นสถานการณ์แบบว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้ว อาจจะยากที่จะประคับประคองก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์ที่แบบมันเหมือนจะดีนะแต่มันช้ามากๆเลยอ่ะมันจะไปไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกลักษณะนั้นน่ะ จนกระทั่งอาจจะรู้สึกว่า น่าจะให้อิสระ นะคะความสัมพันธ์หรือให้อิสระตัวเองในการที่จะ ได้โสดต่อไป นะคะแล้วก็อาจจะมีการเปิดทางเลือกเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าอาจจะเริ่มมองหาสิ่งที่ดีกว่าเดิม นะคะอาจจะค่อยเป็นค่อยไปกันแบบเป็นช้อยทางเลือกแบบนี้แต่ก็ไม่ค่อยชอบนะอะไรอย่างเงี้ย รู้แล้วว่าสงสัยมันเป็นได้แค่ partner คู่หูหุ้นส่วนรู้แล้วว่าสงสัยมันจะเป็นได้แค่เพื่อนกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ขอดูก่อนละกันชาวธาตุลมคนโสดที่มีใคร เป็นประเด็นตรงเนี้ย นะคะที่เป็นประเด็นตรงเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงกับลมบ้างค่ะปักหลังกุมภา67เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จริงๆเขาอยากไปต่อแบบให้อิสระกันและกันใช่เลยอ่ะ คืออันที่จริงเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย น่า take action หรือว่ามีคุณค่าหรือว่าน่าสนใจมากๆนะจริงๆเขารู้สึกว่าคุณน่ะน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เฮ้ยมันมีแรงดึงดูดมีแรงปรารถนาที่เฮ้ยอยากจะไปต่อนะคะแต่ว่า เขาอาจจะสนใจในลักษณะที่ยังไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากค่ะ สำหรับเขา แต่น่าจะยังไม่ได้อยากผูกมัด ผูกพันอะไรมากมายนักอะไรเงี้ย บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้หรือคุณน่ะอาจจะ ประมาณว่ามีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันก็ได้นะคะคือแบบมันมีเรื่องเงินเรื่องทองมีเรื่องงานอะไรร่วมกันแล้วทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าร่วมหัวจมท้ายกันรับผิดชอบทำอะไรไปแล้วมันอาจจะดีมากๆนะคะเขาอาจจะรู้สึกกับคุณ ในทิศทางนั้นก็ได้กรณีถ้ามีเรื่องเงินเรื่องงานข้องเกี่ยวกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าฟันธงแบบง่ายๆก็คือเขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจมากๆ นะคะแต่น่าจะชอบให้เป็นอิสระไม่ผูกมัดก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาววันจันทร์ชาววันอาทิตย์ เขาจะทำยังไง ออมว่าเขาจะทำให้คุณรู้นะคะว่า เขารู้สึกพอใจกับคุณ พึงพอใจ ที่ได้ป้วนเปี้ยนกันพึงพอใจที่ได้เข้าหากัน แต่ว่า เขาจะมีโมเมนต์ ในลักษณะ บางครั้งก็ดูทำตัวลึกลับ แต่บางครั้งก็ดูทำตัวเปิดเผยเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นความรู้สึก การแสดงออกของเขาเนี่ยจะเป็นในเชิงผีเข้าผีออกบางครั้งดูลึกลับเนาะแต่บางครั้งก็ดูเปิดเผยแล้วเขาก็จะทำอะไรตามความพอใจของเขานั่นแหละ แล้วมันถ้าอ่านตรงตรงแบบ dark นะคือแบบเขาจะผูกมิตรกับคุณในเชิงตัวเลือกอะ แล้วเขาก็จะให้คุณได้รับรู้ตรงๆไปเลยว่าเราเป็น choice เป็น option กันนะกรณีถ้าพวกคุณร่วมงานร่วมธุรกิจอะไรกันเขาอาจจะ ต้องการการเข้าหากับคุณในลักษณะที่ให้เป็นโปรเจกต์ร่วมกันแล้วก็อาจจะรู้สึกแอบรู้สึกดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ พอร่วมงานร่วมโปรเจกต์ หรือว่ามีเรื่องเงินเกี่ยวข้องกันเขาก็จริงๆอาจจะแอบรู้สึกดีกับคุณก็ได้ไง ถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะบอกว่าเขารู้สึกยังไง มันเหมือนบอกเป็นไกลๆแต่ก็ยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งการกระทำที่เขาจะทำหรือแสดงออกกับคุณนะคะเขาจะทำตามความพึงพอใจของเขาเลยเขาพอใจที่จะลึกลับซับซ้อนเขาก็จะทำเขาพึงพอใจที่จะเปิดเผยเขาก็จะทำเขาก็จะพูดจะบอกให้คุณเหมือนจะได้รู้ว่าเขาพอใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ใช่ว่าจะ ดูโอเพนหรือเปิดเผยขนาดนั้นมันก็เลยตกคำว่าแบบอาจจะผีเข้าผีออกได้ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้กับการที่เขาจะแสดงออกนะคะ แล้วอย่างนี้เขาจะ take action ในลักษณะใดได้บ้างค่ะคนโสดธาตุลมเขาจะ take action แบบไหนได้บ้างเนี่ย มีไพ่วันเสาร์ ชาวมีน เขาจะ take action แบบไหนได้บ้าง เป็นการ take action ในลักษณะป้วนเปี้ยนค่ะป้วนเปี้ยนแบบไม่ได้เปิดโอกาสแบบ 100% ค่ะเป็นการ take action แบบไว้เนื้อไว้ตัวแบบ มีความระแวงกังวลระวังตัวต้องใช้คำว่าระวังตัวสูงในการเข้าหาคุณมาก มีการไว้เนื้อไว้ตัวระวังตัวค่ะ นะคะน่าจะไม่ทำอะไรให้มันกระโตกกระตากใดๆทั้งสิ้นน่ะเผลอๆในบางเคสมีการบล็อกปิดกั้นกันนะเนี่ยในเคสที่แบบว่าเป็นใครบางคนที่ป้วนเปี้ยนกันแล้วก็ รู้สึกว่ามันคงเป็นได้แค่เพื่อนหรือเปล่าเคสนั้นอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นกันก็ได้ค่ะ มันเลยทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกอะไรกับคุณได้นะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะแสดงออกกับคุณในเชิงไว้ตัวไว้เชิงระวังตัวมากอะไรเงี้ย แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงคะคนโสดธาตุลม แนวโน้มหรือทิศทางความสัมพันธ์นี้ มันจะดูต่างคนต่างอยู่ถ้าบล็อกหรือปิดกั้นกันมันก็จะยังแค่ส่องส่องอะ ถ้าบล็อกหรือปิดกั้นกันจะแค่ส่องส่องเพราะว่ามันยังเสียความรู้สึกยังไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะแบบเฮ้ยกลับมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วในบางคนพวกคุณเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการงานการเรียนอะไรต่างๆใดๆมันก็ คงจะทำไปตามแค่นั้นน่ะ แนวโน้มมันเลยเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างก็ ไม่ได้เปิดโอกาสหรือเปิดใจอะไรให้กันเท่าไหร่ นะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสหรือเปิดใจให้กันอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวแอบดูซิว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวบ้างไหมเนี่ย คนคนนี้ค่ะชาวธาตุลม ที่มันป้วนเปี้ยนเป็นพลังงานขึ้นมาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นความรู้สึกในเชิงชู้สาวบ้างไหมกับคนคนนี้มันเป็นความรู้สึกในเชิงชู้สาวบ้างไหมเนี่ย บางคนนะเป็นเจ้านายกับลูกน้องบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์แล้วมันก็เลยวางท่านิ่งอะไรใส่กันเงี้ย จริงๆทั้งคู่รู้สึกพึงพอใจกันอยู่นะ พึงพอใจที่ได้ร่วมงานกันพึงพอใจที่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือพึงพอใจ อะไรสักอย่างในความสัมพันธ์แต่ว่ามันนิ่งมันวางฟอร์มมันวางท่ามัน เพราะว่ามันพยายามเอาชนะกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ หรือมันมีความเข้ากันไม่ค่อยได้ในเรื่องของทัศนคติความคิดอะไรอย่างนี้ไหมก็เลยคุยกันเยอะไม่ได้ก็ได้ไง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในเรื่องชู้สาวไหมมันจะพัฒนาไปในเชิงชู้สาวไหมเนี่ย มันจะพัฒนาไปในเชิงชู้สาวไหมเนี่ย ก็เป็นไปได้จะแค่หวั่นไหวกันนะแต่ว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันไปได้ยากเข้ากันได้ยากหรือสถานการณ์เป็นไปได้ยากทำได้แค่มองมองเมียงเมียงดูดูกันหวั่นไหวอาจจะชอบกันได้แต่คือมันไม่ได้เติมเต็มนะคะในเรื่องความรู้สึก fulfill ในเรื่องของความรักขนาดนั้นไง แอบดูดิชาวธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ย ฝั่งคนโสดธาตุลมแล้วตัวคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ มีไพ่ชาวเมษ ตัวคุณเองก็แบบอึดอัดกับสถานการณ์ที่มันดูนิ่งดูสงวนท่าทีกันนะมันมีการอยากเอาชนะหรือทัศนคติ ทิฐิอะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันคุณก็เลยรู้สึกแบบ ก็แค่เมียงเมียงมองมองดูดูกันอยู่แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแสดงออกอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแค่รู้สึกดีที่ดูแลช่วยเหลือกันหรือทำมาค้าขายอะไรด้วยกันหรือ พูดคุยกันบ้างนู่นนี่นั่นแต่แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุลมรู้สึกแบบ มีความกดดันอึดอัดเครียดทุกข์อะไรเงี้ยทำไมธาตุลมถึงรู้สึกแบบนั้นกับคนคนนี้ทำไมคุณต้องแบบอึดอัดกดดันเครียดทุกข์อะไรกับคนคนนี้คะทำไมอะ บางเคสชาวธาตุลมอยากจะหลุดพ้นไปแต่มันดันยังต้องข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องราวที่จำเป็นบางอย่าง ในบางเคสเนี่ยรู้สึกอึดอัดกดดันเพราะว่าอยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ให้มันถูกต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นจะมี2กรณีเลยชาวธาตุลมบางคนอยากจะหลุดพ้นไปพอแต่มันดันยังต้องมานั่งข้องเกี่ยวกันนะคะแต่บางคนกลับอยากให้มาเริ่มต้นกันใหม่แบบจริงจังแบบเอาดีๆเลยนะแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้รู้สึก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางอย่างนะ อ่ะข้อความค่ะคนโสดธาตุลมเขามีข้อความอะไรค่ะอยากจะบอกคุณบ้าง คนโสดธาตุลมเขามีข้อความอะไรค่ะ คนโสดธาตุลมเขามีข้อความอะไร เขามีข้อความอะไรอยากบอก กลับมาได้ไหม <laughs> เคยนิ่งกันไหมนั่นเราจบกันแค่นี้เถอะเป็นความสัมพันธ์กับใครบางคนที่แบบว่า เงียบๆนิ่งๆกันไปแน่ๆเลยเขาอยากให้คุณกลับไปนะคะ ไม่ชาวธาตุลมสวนทันควันเลยไม่ หรือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ชาวธาตุลมไปบอกเลิกเขาแล้วเขาไม่เลิกไม่จบกลับมาได้ไหมมันก็ได้นะ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้านะคะ โซเมทเขาเข้าใจว่าคุณเหมือนเป็นเนื้อคู่เขารู้สึกผูกพันว่างั้นนะเจ้าชู้นะเธอไหวเหรอเพราะเหตุนี้หรือเปล่าธาตุลมเลยไม่เอาอ่ะเขาบอกว่าเขาเจ้าชู้นะ สิ้นสุดทางเพื่อน <coughs> ออกแนวเหมือนไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนแหละ หรือเป็นแค่เพื่อนก็ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย ฉันคิดถึงเขาคิดถึงคุณด้วยอยากให้คุณกลับไปนะ ถ้าชอบก็บอกมาเหอะธาตุลมนะว้าวอน เอารอด้วยเนี่ยแสดงว่าโดดเด่นความสัมพันธ์ใช่เขารอคุณอยู่ค่ะ โดดเด่นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆกันไปอ่ะ นะประมาณนี้ละกันนะคะเอาไว้ค่อยไปทำคลิปแบบว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่อยไปดูตรงนั้นต่อก็ได้นะคะเดี๋ยวออมจะไปก่อนแล้วฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนะคะแล้วก็ช่วยกันดัน Subscribe ให้ถึง100,000 ซับเดี๋ยวจะเอาโล่เงิน มาโชว์แถวๆนี้นะคะแล้วก็จะได้มาแจกของรางวัลฉลอง100,000 ซับกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย